วิธีการครอบงำความคิดคนมีอีโก้ให้หลงรักคุณไปตลอดทั้งชีวิต คนมีอีโก้ชอบแสดงการยอมรับครับ คนมีอีโก้เป็นคนที่รักเรื่องศักดิ์ศรีมากที่สุด คนมีอีโก้ถ้าชอบใครแล้วหมดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบต่อให้คุณขอสักห้าบาทมันก็ไม่ให้ครับ เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่คือเราต้องทำอะไรครับ เขาถูกใจครับ ถามว่าทำไมคนมีอีโก้ถึงบล็อกคุณ เพราะเขารู้สึกว่าการคุยกับคุณ มันทำให้เขารู้สึกไม่ได้รับการยอมรับครับ การคุยให้คนมีอีโก้ชอบคือสิ่งที่เขาภูมิใจและสิ่งที่เขารัก คุณอยากให้คนมีอีโก้รักคุณมากขึ้น คุณต้องมีวิธีการสั่งจิตคนมีอีโก้ครับ คุณต้องรู้ครับว่าคนมีอีโก้เนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ